สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuikaaE Story นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สินมั่นคงนะครับส่งอีเมลมาแจ้งเตือนนะครับมีการประกาศแจ้งเตือนว่าแจ้งนัดประชุมเจ้าหนี้เพื่อพิจารณาแผนและ passcode สำหรับลงทะเบียนและลงมติในคดีฟื้นฟูกิจการของบริษัทสินมั่นคงนะครับก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับก็คือรายที่เจ้าหนี้นะครับแล้วก็มีด้วยเจ้าพนักงานบริษัทพิทักษ์ทรัพย์ได้กำหนดประชุมเจ้าหนี้เพื่อพิจารณาแผนฟื้นฟูกิจการผ่าน e-meeting ของบริษัทสินมั่นคงนะครับในวันที่ 27 กันยายน 2566 ครับ 9:30 นนะครับซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับก็คือ1นะครับก็คือประกาศนัดประชุมเจ้าหนี้เพื่อพิจารณาแผนฟื้นฟูกิจการแล้วก็คำร้องขอลงมติล่วงหน้านะครับแล้วก็อันที่2นะครับก็คือ Link เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมประชุมนะครับก็มีแล้วก็มี passcode สำหรับลงทะเบียนเข้าร่วมประชุมนะครับอันนี้ passcode เนี่ยจะไม่เหมือนกันของแต่ละคนของเจ้าหนี้แต่ละคนนะครับอันนี้ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดต่างๆนะครับก็คืออันนี้ก็จะเป็นประกาศนัดประชุมเจ้าหนี้เพื่อพิจารณาแผนฟื้นฟูกิจการและคำร้องขอลงมติล่วงหน้านะครับก็คลิกเข้าไปนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือสำหรับเข้าร่วมประชุมนะครับแล้วก็วิดีโอสาธิตคู่มือเข้าร่วมประชุมนะครับแล้วก็คู่มือการลงทะเบียนเข้าร่วมประชุมนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือนี่นะครับแผนการชำระหนี้ของบริษัทสินมั่นคงนะครับนี่นะครับก็คือสรุปแผนการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหน้าที่เจ้าหนี้โควิดเจ้าหนี้กลุ่ม2และ3ภายหลังที่เจ้าหนี้มีมติยอมรับแผนและศาลคำสั่งเห็นชอบด้วยแผนนะครับเจ้าหนี้จะได้รับชำระหนี้เป็น2ส่วนดังนี้นะครับก็คือส่วนที่1นะครับก็คือเราจะได้รับเงินสดในอัตราร้อยละ 15% ของหนี้เงินต้นนะครับตัวอย่างเช่นนะครับทุนประกัน 100,000 บาทเราจะได้รับเงินสดประมาณ 15,000 บาทนะครับภายใน 45 วันนับจากวันที่บริษัทได้รับเงินจากนักลงทุนนะครับแล้วก็2นะครับได้รับชำระด้วยการแปลงหนี้เป็นหุ้นบริสุทธิ์นะครับบริสุทธินะครับในอัตราร้อยละ 85 ของหนี้เงินต้นที่เหลือจากการชำระหนี้ด้วยเงินสดนะครับภายใน 60 วันนับจากวันที่บริษัทได้รับเงินจากนักลงทุนนะครับโดยอัตราต้น 1,000 บาทต่อ 1 หุ้นบริสุทธิ์นะครับสิทธิ์ของเจ้าหนี้ที่ถือหุ้นบริสุทธิ์ก็จะมีสิทธิ์ดังนี้นะครับก็คือมีสิทธิ์ออกเสียงและได้รับเงินปันผลเท่ากับหุ้นสามัญนะครับ2นะครับเป็นหุ้นบริสุทธิ์ชนิดไม่สามารถไถ่ถอนได้และชนิดไม่สะสมเงินปันผลนะครับแล้วก็3นะครับมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลพิเศษหากกรณีศาลปกครองมีคำสั่งถึงที่สุดให้บริษัทได้รับชำระค่าเสียหายจากผู้ถูกฟ้องคดีตามเงื่อนไขที่กำหนดในข้อ 5.15 นะครับทีเนี้ยเรามาดูหุ้นราคาหุ้นของบริษัทสินมั่นคงนะครับสินมั่นคงนะครับปึ๊บเนี่ยเข้าไปดูงบการเงินนะครับของบริษัทสินมั่นคงนะครับแล้วก็ไตรมาสที่1นะครับมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 7,198 ล้านบาทครับหนี้สินรวมอยู่ที่ 668.10 ล้านบาทนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบไปนะครับรายได้รวมอยู่ที่ 1,539.55 ล้านบาทนะครับราคาอยู่ที่นี่นะครับราคาล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 0.8 บาทต่อหุ้นนะครับแสดงว่าได้85หุ้นนะครับ85คูณ 0.8 นะครับก็เท่ากับว่าเราจะได้เงินแค่ประมาณ68บาทนะครับ บวก 15,000 บาทที่เขาจะจ่ายก็เป็น 15,068 บาทนะครับจาก 100,000 บาทครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าหุ้นบริสุทธิคืออะไรนะครับหุ้นบริสุทธิก็จะเป็นตราสารประเภททุนคล้ายๆกับหุ้นสามัญนะครับเพียงแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในการบริหารนั่นเองนะครับสำหรับราคาหุ้นก็อ้างอิงจากตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับก็คือ 0.8 บาทนะครับแต่บริษัทสินมั่นคงนะครับเขา นี่นะครับก็จะชำระเป็นหุ้นบริสุทธิแทนนะครับในอัตรา85%ของหนี้ในอัตราหุ้นบริสุทธิ 1,000 บาทต่อ1หุ้นนะครับแต่ปัจจุบันอยู่ที่ 0.8 บาทต่อหุ้นนะครับใครจะยอมรับก็ไม่ยอมรับเราก็เข้าไปกดโหวตดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ปุ้ยก็มาแชร์ข่าวประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับเผื่อจะมีข่าวสารอัปเดตอีกครั้งจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ